ตอนซื้อไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พอหลังจากที่เราเจาะเรียบร้อยแล้วทั้งสองฝั่ง แล้วก็พักไว้นะครับบ่มไว้ก็จะประมาณนี้แหละครับ
ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงเย็นนะครับ เราก็จะเจาะเทมเป้ไว้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาดู เจาะทั้งสองด้านเลย วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นเทมเป้ที่ทำแล้วก็ให้เดินเชื้ออยู่ภายในประมาณสัก 25% แล้ว
16 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้านะครับ นี่ผ่านมาแล้ว 16 ชั่วโมง ดูครับ อันนี้ใกล้ๆแล้วครับ
ครบรอบ 24 ชั่วโมงครับ ถือว่าใช้ได้ไหมขนาดนี้กินได้แล้วครับ แต่ถ้าอยากให้แบบเต็มที่กว่านี้ก็ไปอีก
หลังจากเจาะไปได้ 38 ชั่วโมงนะครับ นี่คือสมบูรณ์แล้วครับ มันเต็มที่แล้วครับ อันนี้คือเป็นก้อนที่ว่าแบบพร้อมใช้เลยแหละนะครับ คือหั่นนี่ไม่มีแตกนะครับ นี่นะครับ ใช้เวลาประมาณ 38 ชั่วโมงโดยประมาณ อาจจะนานกว่านี้ก็ได้แล้วแต่สภาพอากาศนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นเร็วดีมากเลย สะดวกครับแบบนี้ ใครสนใจอยากกินเทมเป้สดแบบนี้นะครับ เสมือนทำเองแทบทุกขั้นตอนเลย ตอนสุดท้ายแค่เจาะระวาง สามารถสั่งได้จากทางบ้านราชเมืองเรือ Shop นะครับ เข้ามาทางเพจได้เลยนะครับ